ครับ ตอนที่ผมถูกตำรวจนครบาลเนี่ย ทำการเอ่อควบคุมตัวนะฮะ ตอนที่เอ่อทีมตำรวจนครบาลหลายชุดเนี่ย ทำการเอ่อควบคุมตัวผมนะครับ ทำการควบคุมตัวผมเข้ามาทำการสอบเอ่อสอบสวน นะฮะที่พระพลายชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คือบินตรงมาหลายชุดครับ บินตรงมาจากกรุงเทพนะฮะ จุดที่จับกุมผมเนี่ยแต่เวลาเขาพูดนี่เขาคงจะเตรียมมาก่อนครับ ตามที่มีหลากหลายตัวภายในเนี่ยนะฮะ คือเขาจะไม่ให้รู้ตัว แต่ว่ามีตัวเขามาบอกก่อนแล้ว มีตัวเข้ามาบอกก่อนว่า ทางนครบาลเนี่ยจะทำการเข้ามาควบคุมตัวผมเนี่ยเพื่อเป็นการตกลงเจรจานะฮะ คือมันจะมีหลายระบบครับจนมากระทั่งมีชุดสืบคนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจของหน่วยงานไหนเนี่ย เข้ามาตอนที่กรมสุขภาพจิตเนี่ยแต่กรมสุขภาพจิตเนี่ยถูกระบบล็อกเอาไว้นะครับ กรมสุขภาพจิตเนี่ยได้มีระบบที่อยู่ในสมองผมเนี่ยครับได้ไหลเข้าในสมองของกรมสุขภาพจิตนะฮะตัวหลากหลายตัวเปรียบเสมือนว่าถ้ามีเหตุการณ์ที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับระบบคลื่นเสียงที่ได้ยินเนี่ย ระบบที่อยู่ในตัวมันจะทำการเรียกกันครับ ระบบที่อยู่ในตัวมันจะทำการเรียกกัน ใครเรียกเสร็จเนี่ยมันจะไหลเข้าไปในสมองครับเพื่อทำการหาครับ เพื่อทำการหาสิ่งแปลกปลอมอะไรที่มันเป็นเป็นภัยต่อประเทศชาติอะไรอย่างนี้ครับว่าระบบแปลกปลอมต่างๆเนี่ยฮะ มันจะมีกลไกของมันอยู่นะนะฮะ แต่ว่ามีตำรวจชุดหนึ่งเนี่ยที่เข้ามานะพอเข้ามาประชิดตัวผมเนี่ย ระบบในตัวผมมันเกิดวิ่งครับ เหมือนปมอารมณ์ที่อยู่ภายนอกตัวผมเนี่ยมันเกิดการประมวลผลที่ ไม่มันมันเกิดการประมวลผลว่าตำรวจคนนั้นน่ะ มันเป็นเหมือนเออ เหมือนตำรวจอุ้มฆ่าครับเหมือนตำรวจอุ้มฆ่าอุ้มรีดอย่างนี้ฮะเหมือนธุรกิจสีเทาเหมือนการอุ้มในเซฟเฮาส์อย่างเงี้ย นะ เหมือนในกรุงเทพเนี่ย ที่ไอ้พวกที่ผมเคยช่วยหลายคนนะที่ว่าเคยถูกตำรวจอุ้มแล้วมันเอาไปคุยกันที่เซฟเฮาส์แถวสาทรนะฮะนะฮะ เซฟเฮาส์แถวสาทรหรือว่าคลองเตยเนี่ยหรือว่าคลองตันเนี่ยมันจะมีนะนะแต่มันมีตำรวจชุดหนึ่งเนี่ยมันเข้ามาเสร็จแล้วมันก็ เหมือนระบบในตัวมันประมวลผลครับ ว่ามันน่าจะเป็นตำรวจอุ้มฆ่าหรือเปล่านะฮะน่าจะเป็นตำรวจอุ้มฆ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีการเรียกตัวลงมาควบคุมนะฮะให้ออกไป อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนคือมันมีหลากหลายระบบครับส่วนรวมถึงตัวที่ลงมากรองข้อมูลครับ ตัวที่ลงมากรองข้อมูลนะฮะ ในขณะที่มีการซักถามเนี่ยตัวผมจะปรับลงภายในที่อยู่เป็นตัวผมที่จะเห็นตัวภายในลงมาทำการกรองข้อมูล ที่ถูกจับกุมเมื่อไม่นานที่ผ่านมา